แรงงานตัดอ้อยปีนี้คาดว่าจะขาดตลาดครับ แรงงานตัดอ้อยนี่โอ้โหน่าจะสร้างปัญหาให้กับเถ้าแก่เล็กเถ้าแก่ใหญ่ได้ปวดสมองแน่นอนครับถ้าคิดจะซื้อรถตัดอ้อยขนาดใหญ่ สิบสามล้านสิบสี่ล้านมันไม่ใช่ธรรมดาครับราคามันแพงเอาเรื่องครับ แต่ถ้าหันไปมองรถตัดอ้อยขนาดกลางอันนั้นก็ห้าล้านกว่าหกล้านกว่าโอ้โหราคาก็ยังไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ แต่ lovol รู้ปัญหานี้ดีครับทำราคาออกมาน่าสนใจมากครับ สามล้านเก้าแสนครับโอ้โหให้ตายสิราคาถูกจริงๆครับราคาน่าสนใจมากครับ น่าลงทุนเลยครับราคานี้ครับ นี่ครับน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเถ้าแก่ไร่อ้อยนะครับลองเอาไปพิจารณาดูกันครับ ตัวนี้เป็นรถตัดอ้อยแบบมีตะกร้าครับ เศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกจะออกจากด้านบนครับอันนี้ก็หันซ้ายหันขวาได้ครับตรงนี้ท่อนอ้อยที่ตัดเสร็จก็จะร่วงลงมาตะกร้าครับตะกร้าก็จะยกเทใส่รถตักรถตักก็จะเอาไปเข้ารถขนถ่ายอีกทีนึงครับอาจจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนิดนึงครับเสียเวลาหน่อยนึงครับแต่ ต้นทุนครับต้นทุนมันถูกครับต้นทุนมันน่าลงทุนดีครับต้นทุนมันน่าสนใจดีครับนี่ครับถ้าสนใจก็ลองโทรมาปรึกษาดูครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งครับเนี่ยครับรับไว้พิจารณาดูครับไม่แน่นะครับตัวนี้อาจจะ เป็นทางเลือกที่เหมาะสมเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ครับ